สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอยวอลเลย์คลิปนี้ก็มาดูความปังของสาวไทยกันอีกแล้วครับ ก็คือบุ๋มบิ๋มของเรานะครับ สาวน้อยชัชชุอรโมกศรีล่าสุดเธอก็ได้สปอนเซอร์ให้รีวิวสินค้าแบรนด์ดังระดับโลกนะครับ ก็คือนาฬิกาแบรนด์ ดี ดับเบิลยู นะครับหรือหรือว่าแบรนด์ Daniel Wellington นั่นเองครับ ซึ่งชัชชุอรก็ได้ถ่ายรูปคู่กับนาฬิกาแบรนด์นี้ พร้อมกับโพสต์ลง ไอ จี และแคปชั่น เชิญชวนคนไทยไปซื้อนะครับ ซึ่งจะมีการขายปลีกในประเทศไทยด้วย แล้วแบรนด์นี้ดังแค่ไหนดูได้เลยนะครับ ยอดติดตามในเพจหลักของแบรนด์นี้นะครับ เกือบ ห้า ล้านคนไปเลย สุดยอดมากๆครับ ชัชชุอรของเราเรื่องโพสต์ถ่ายรีวิว ก็ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ สุดยอดอยู่แล้ว สดใส น่ารัก พร้อมรีวิวสินค้าแบรนด์ดังเมืองนอกแบบนี้ สุดปังครับ